เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมา น่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพัน ยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์ เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์ มิไหลหลง พัฒนาท่าพล ให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏ มิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่อง พิสูจน์มา วันเวลาบอกคุณค่า ของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรค มามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้ มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์ มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุข หาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏ เป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึง ตราบนิรันดร์
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาวข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็นต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน
สวัสดีค่ะ ชื่อจิดาภาเสงประเสริฐนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคราชบุรีค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ ได้เรียนโรงเรียนวัดท่าหลวงพลค่ะ ตอนป .5 เนี่ยก็ได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูธัญมาศนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็ได้ให้ทำกิจกรรมภาษาอังกฤษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เช่นกิจกรรมที่ให้ตัดคำศัพท์ที่เราเจอในชีวิตประจำวันนะคะมาแปะในสมุด เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เรียนรู้คำศัพท์รอบๆตัว แล้วก็ได้พาไปแข่งขันนะคะ แข่งทักษะพูดสุนทรพจน์นะคะ ตอนป .5 ซึ่งอันเนี้ยค่ะมันเป็นแรงบันดาลใจค่ะทำให้ชอบวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็ศึกษาต่อมาเรื่อยๆค่ะ จนปัจจุบันเนี่ยได้เป็นครู ยังไงก็ขอให้คุณครูมีความสุขชีวิตหลังเกษียณนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงกมลค่ะ ค่ะ มนนะคะ ถ้าจะให้พูดถึงครูทัน ครูทันเนี่ยเป็นครูที่ เขาเรียกว่าเป็นไอดอลของมนเลยค่ะ มนก็มานึกๆ คือเหมือนมาคิดย้อนดู ตั้งแต่สมัยที่มนเรียนประถม มนจะได้เรียนกับครูทันที่ โรงเรียนบ้านหนองกวางนะคะ สมัยประถมก็คือได้เรียนกับคุณครู คุณครูเนี่ยจะมีความเป็นกันเองนะคะ มีความเป็นกันเอง แล้วก็ทำให้มนเนี่ยรู้สึกเนี่ยชอบเรียน แล้วก็อยากที่จะเรียนภาษาอังกฤษ ถ้านึกถึงครูทันเนี่ย ครูมนก็จะนึกถึงความเป็นกันเอง แล้วก็ความสวยค่ะ เพราะว่าตอน เด็กๆเนี่ยนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยครูทันจะเป็นครูที่ชอบแต่งตัว สวยๆเหมือนกับ เป็นจุดสนใจของนักเรียนนะคะนักเรียนก็จะคุยกันวันนี้ครูใส่ชุดสีอะไรก็เหมือนเริ่มสนใจคุณครูตรงนี้บวกกับการที่ได้เรียนกับคุณครูก็สนุกสนานแล้วก็ทำให้ชอบภาษาอังกฤษก็ทำให้มนเนี่ยมีความคิดที่จะอยากเป็นครูเหมือนครูทันแล้ววันนี้มนอ่ะก็ได้เป็นครูเหมือนครูทันแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็จะเป็นครูที่ดีนะคะ ตามครูทันเดินตามรอยคุณครูต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมก็คุณครูปองนะครับ ก็ ทำงานร่วมกับคุณครูทัน นะครับ ก็มาหลายๆปีแล้ว ตั้งแต่เป็นครูบุคลากรคณิตนะครับ ตั้งแต่ย้ายมาทำที่นี่ยังไม่เป็นข้าราชการ นะครับ ก็ เข้ามาก็เห็นคุณครูทันแล้วก็คุณครูเก่าๆหลายๆท่านนะถือว่าได้ทำงานร่วมกันมานาน นะครับ ก็จะรู้นิสัยใจคอกันนะคุณครูเป็นคนน่ารักนะครับ เป็นคนรักเพื่อนรักน้อง นะครับ รักองค์กร นะครับ ก็ พอได้โอกาสบรรจุเป็นข้าราชการ ก็เลือกที่จะมาลง ที่โรงเรียนเดิมนะครับ ก็ได้คุณครูทันเป็นครูพี่เลี้ยงอีกนะครับ ขอให้คำปรึกษา ขอให้คำแนะนำ นะครับต่างๆ จน วันสุดท้ายของการ พ้นครูผู้ช่วยก็คุณครูก็ยังเป็นครูพี่เลี้ยงอยู่นะครับ ในวันนี้นะครับ ในวันที่เกษียณอายุราชการครู นะครับ คุณครูก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยสบาย ป่วยบ่อยนะน้องๆทุกคนก็เข้าใจนะก็ อยากให้ คุณครูนะครับ ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับ ตัวแทนน้องๆ อยากให้คุณครูได้พักผ่อนนะครับ ในวันเกษียณอายุราชการ ก็ขอให้ครูมีสุขภาพแข็งแรงนะว่าพักผ่อนเยอะๆนะครับ ก็ได้ อยากไปเที่ยวไหนอยากทำอะไรก็ได้แล้วครู เพราะเราได้พักผ่อนแล้วนะครับ ก็เคารพครูนะครับ ขอให้คุณครูโชคดีครับ ในวัยเกษียณอายุราชการครับ
อ่า พี่เป้านะ ทัน เออพี่ดีใจด้วย นะใครๆที่รับอาชีพรับราชการนะพอถึงวันเนี้ย30 กันยาเนี่ย เป็นวันดีที่เรามาถึงฝั่งกันแล้ว ทันก็จะได้พักผ่อน ช่วงเวลาหลายสิบปีที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย เออเราต่างคนต่างก็มีอะไรดีๆให้แก่กันเนาะพี่ยังจำได้เลยเราเจอกันครั้งแรกเนี่ย พี่ประทับใจนะเจอกันร้านส้มตำ เพิ่งจะรู้ว่าทันเป็นหลานครูประโยชน์ไปเจอกันร้านส้มตำพี่ยังนึกได้อยู่เลยพอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีครูใหม่ย้ายมานะพอเจอหน้าอ้าวเราเจอกันแล้วร้านส้มตำเป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะที่เราได้มาทำงานร่วมกัน พี่ก็หวังว่าเมื่อทันเกษียณไปแล้วเนี่ยทันก็จะได้มีความสุขได้พักผ่อนสบายแล้วแต่พี่ยังคงต้องลำบากอยู่สักหน่อยหนึ่งนะเรือพี่ยังไม่จอด <laughs> เรือทันขึ้นฝั่งแล้ว พี่ก็ขอให้ทันมีความสุขกับชีวิตในวัยเกษียณนะ ส่วนถ้าคิดถึงกัน มาเยี่ยมหาหรือโทรคุยกันได้นะ พี่ยินดีพูดคุยด้วยตลอด พี่ก็ขอให้ทันนะมีความสุข ในวัยที่ทันเนี่ย ครบอายุเกษียณแล้ว ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะ มีอะไรปรึกษาได้จ้า แล้วก็ ถ้าพี่มีอะไรคิดถึงหรืออะไรพี่ก็จะไลน์หานะ เปิดรับไลน์พี่ด้วยนะเกษียณแล้วห้ามตัดขาดกันละ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า พี่มีธุระมีงานอะไรอ่ะพี่ก็ยังถึงอยู่นะ เราเป็นเพื่อนกันอยู่ตลอด มีอะไรก็บอกกันได้นะ คิดถึงทันนะ พี่เป้าจ้า